ฮัลโหลสวัสดีครับมาพบกับผมในรายการบอยคุงแคทเกมเมอร์ไทยแลนด์ปรบมือปรบมือปรบมือเอาแปะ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 เอาปบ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 ด้วยปากเคยเห็นไหมหรอ
ข้างล่างเลย
<laughs> เอา
อย่าวิ่งนะครับอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ก็เอาชีวิตรอด ก็ไอแลนด์นะครับเพราะว่าผมชอบมากรู้เลยชอบเกาะมากเลย ยิ่งเกาะเขากินนี่โคตรชอบเลยจริงๆนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น คนบ้าจะไปเกาะเขากินตัดไม้สิคุณ
มึงก็เกาะกูกินอยู่นี่แล้ว
<laughs> เป็นเรื่องปกติหำเอ้ย ต้องเซ็นเซอร์นะเนี่ยมันไม่ดี ไม่รู้ได้เซ็นเซอร์หรือเปล่าก็หัดตัดต่ออยู่ตอนนี้
ไม่ต้องหรอกครับเอาอย่างนี้แหละเขาชอบ
<laughs> เสียงมันดังไปหรือเปล่าครับถ้าเสียงดังก็ลดเสียงหน่อยนะครับ <laughs> บอกเขาทำไมเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย คุณฟอร์ดตัดต้นไหนเนี่ย
ผมก็ตัดทุกต้นนั่นนะครับ
ตัด ถางให้เกลี้ยงเลยนะเพราะว่าแบบจะสร้างเมืองใหญ่ไงเล่นกันสองคน
ไม่รู้ครับแล้วแต่อารมณ์
ส่วนนี้ก็คุณฟอร์ดนะครับไอเห็นเสื้อแดงๆอ่ะใส่มงกุฎมันเพิ่งไปขโมยครับตำรวจกำลังตามหามันอยู่ถ้าเห็นก็สามารถแจ้งได้นะครับ
<laughs>
<laughs> ก็สามารถโทรแจ้ง 0844 0844 กดวางนะครับ 0844 ถูกไหมวะ 0844 0844 แล้วกดวางถูก
อย่ามั่วครับอย่ามั่วผมขอร้อง
0844 0844 กดวางเฮ้ย ก็ <laughs> ไม่มีอะไรมากแค่อยากบอกว่าหิวซาด
อยู่ไว้ระวัง
พูดเล่นพูดเล่นคนหายจะหิวไว้ไหวยังไม่ได้วิ่งเลย ก็ไอแลนด์นะฮะ เดี๋ยวก็จบคลิปก็ประมาณอีก EP ที่ 20อะครับเพราะว่าจะจบคลิปแล้ว โอ้เพิ่งเล่นจะจบคลิปไวจังโอ้โห มีคนถาม พี่ฮับพี่ฮับอ่ะ พี่ ชื่ออะไรฮะเอาผมชื่อบอยนะครับก็เป็นน้องใหม่ก็คอมเมนต์ ถามได้ว่าอยากให้ แก้อะไรหรือผิดพลาดตรงไหนก็ <laughs> ตามนั้นแหละครับผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากหรอกแต่ก็พูดไปแล้วแหละ
มันก็พูดมากจริงๆนั่นแหละ
<laughs> เอาจริงเหรอคุณ ของคุณทำไมไม่แหลกทำไมของผมมันตอบสนองช้าเงี้ย
อันนี้คุณพูดจริงนะ
ตัดไม้คุณตัดไม้เดี๋ยวผมต้องไปหาหินแล้วนะเนี่ย เพราะว่าหินนั้นเป็นทรัพยากรสำคัญซึ่งการเล่นทุกครั้งไม่มีหินนี่ผมตายห่านะจริงๆเนี่ยไปตายสองนี่อยู่สองคนคนบ้าอย่าตายห่า คุณ ผมรู้ที่จะสร้างบ้านเอาครั้งแรกก็แหละนี่แหละตรงนี้เลยผมชอบมากกระท่อม
ไหนวะ
คุณเห็นผมไหมเนี่ย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ฮัลโหลคุณไปไหนละคุณเห็นชื่อผมอยู่คุณเลี้ยวซ้ายฮะคุณเลี้ยวซ้าย
โอ้วะ กูปวด
คุณไม่เห็นสกรีนผมจริงๆเหรอ
ตอนนี้ตาลายวะ โอ้โหมึงเพิ่งรู้เหรอ
อ่าฮะ
วางตัวข้าไปท่าน
เดี๋ยวผมไปขุดหินก่อนนะโอ้เอาหินปกติเถอะหินนั้นมัน กลัวเสียงเพี้ยนเสียงเพี้ยนไปนี่โอ้โหชิบหายลงเลยฮะความชิบหายบังเกิดกับผมเลยครับ คุณฮะ คุณช่วยถางหญ้าหน่อยครับ เอ้ย ถางดิน พูดผิดอีกแก คุณวางโต๊ะค้าเลยฮะ โต๊ะพูดเพราะอีกแก ก็แคสไปแล้ว2รอบฮะ ครั้งแรกนั่น ภาพไม่ตรงกับเสียงก็ได้ไปถามพี่ๆที่ว่าแคสมานานแล้วก็ รอบ2ก็อัดไม่ได้ก็เมื่อกี้นี่เลยฮะ ไม่มีเลย เมื่อกี้เลยก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ซึ่งมันแบบ โปรแกรมอัดถูกยกเลิก
นี่
ก็ไม่สามารถบันทึกคลิปได้ก็ต้องมาแคสคลิป2เพราะว่า อย่างนี้ละฮะ ชีวิตคนแคสครั้งแรกเป็นเรื่องปกติ ถ้านานๆ ถ้าห่างหายบ้างก็อย่าตกใจนะฮะ ก็ซึ่งว่า ขี้เกียจด้วยแหละ แต่ช่วงแรกๆก็ฮือๆบ้าง เพราะว่าเล่น Minecraft มาเกือบ 2-3 ปีแล้วแหละ ก็ชอบมากไอ้เกมนี้ มันก็เป็นสี่เหลี่ยมน่ารักน่ารัก <laughs> โอ้โคตรดัดเสียงอ่ะ
อย่าร้อนครับอย่าร้อน
<laughs> อ๋อ อ๋อ ไม่รู้จะทำเพื่ออะไรนะ แต่ก็แคสไปเพราะว่ามันเป็นแบบ ความสุขอ่ะ
ใจมันรัก
ชอบอ่ะ เฮ้ยฟอร์ดผมเจอขนแกะ
สวัสดีครับ
ผมก็เล่นของเวอร์ชั่น 0.14 บิว7นะฮะ แสงเงาซึ่งก็แหลกบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกตินะฮะ ตาย ตาย ตายแล้วฟอร์ดเจอไก่น่ารักอ่ะ มองหน้าอีกมอง เงียบเงียบเงียบ อ๋อ เมื่อกี้พี่ถามให้อย่าตกใจ โคตรน่ารักเลยจริงๆที่ผมอ่ะ
เหี้ย
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยค่อยๆคุยกัน คุณตัดไม้ได้เยอะยังฮะ ผมได้นิดเดียวเอง
เท่าที่เห็นแล้วครับ
คุณฟอร์ดผมเจอไก่แล้ว ตาย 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 โอ้ย ใจเย็นลูก ใจเย็น ใจเย็น คลิปหน้าอาจจะเป็นแบบ มินิเกมอะไรประมาณนั้น เพราะแบบผมชอบเล่นมินิเกมมาก ยิ่งของHypixel ชอบมากเลย อะไรล่ะคุณ พูดงี้ไฟผมเลยไหมเนี่ย โอ้โห
ไปหาคิดตัวเขาอะไรเฮ้อ
พูดนี่ยืนขึ้นเลย ส่วนปัญหาในการแคสก็ ที่กล่าวไปข้างต้นแล้วฮะ เยอะแยะ แต่ก็พยายามจะแคสรอบแรกก็ 24 นาทีก็ได้ลบแมปไปแล้ว เพราะว่า เสียงไม่ตรงกับภาพ ส่วนนี้ก็จะไปเทสอยู่ว่าสามารถแคสต่อได้ไหม ว่าเป็นอะไรไหม ก็ถ้าไม่เป็นไรก็เอาลงเลย เฮ้ย ไม่เอาลงเลย เอาลงแค่ YouTube พอมันไกลไป คุณฟอร์ดคุณหิวไหม
เปล่าครับ
ผมมีไก่2ตัวมาให้คุณ ไก่ดิบด้วย
เอาไว้ในรังก่อนครับท่าน
โอ้โห จริงๆนะ จริงๆนะ ไก่เนี่ย <laughs> ชอบมากเลยคำนี้ ไม่รู้เป็นไร จริงๆเนี่ย เสี่ยวเว้ย คุณฟอร์ดตัดไม้ได้ถึง stack หนึ่งยังฮะ
โอ้สแต็กผมเอาไว้ในหลังแล้วครับ
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยว รู้สึกว่ามีปลาหมึกหล่นผ่านนะ โอ้โห ตกตรงนู้นเลยคุณฟอร์ด คุณเคยเห็นนี่ไหม ปลาหมึกหล่นจากฟ้า เมื่อกี้นี่อะไรแบบ
นี่ครับผมมุดหวยในต้นไม้อยู่
ถ้าใครไม่เห็นก็สามารถกด replay ไปดูได้นะฮะ ซึ่งผมก็ โอ้โห เดี๋ยวมันเมื่อกี้มันเพิ่งหล่นมาจากฟ้าไม่ใช่เหรอ นู่นน่ะ เฮ้ย โอ้ Herobrine มาหรือเปล่า อุ้ย อะไรวะ อะไรแบบเห็นเหมือนผมไหมฮะ โอ้คุณฟอร์ดนึกว่าใคร โอ้โห นี่นึกลอยได้ นึกว่าคุณฟอร์ดลอยได้ ผมนี่สะดุ้งเลย
นี่ครับที่รูบาย
ผมนี่ stun เลยนึกว่าคุณฟอร์ดเล่นโปร โอ้โห กูนี่ stun เลย <laughs>
มีข่าวดีครับ
ครับ
มึงกลับบ้านไปคาบขวัญกูสักอันหนึ่ง
เดี๋ยวผมไปหาหินก่อนแล้วกัน
ชิบหาย
ฮะ มืดยัง อ้าว ชิบหาย หาเจอยังคุณ อ๋อ
ยัง
ผมกด นี่ว่ะ ลืม โทษ เดี๋ยวผมเอาไก่เก็บไว้ในรังนะ เพราะว่าผมต้องไปหาหิน
ไก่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 
แล้วก็ขนไก่เมล็ดพันธุ์ ซีสเขาเรียก
นั่นไงกูว่าแล้วท่าน
เดี๋ยวผมไปหาหินก่อนนะถ้างั้นอ่ะ คุณฟอร์ดฮะสร้างกระท่อมเลยครับ ผมจะไปหาหินเพราะว่า หินนั้นหายากครับ ถ้าเป็นโลกทั่วไปนี่โคตรยากครับ หินนะครับ ไม่เกี่ยวกับหินนะฮะ
เอาชิบหายแล้ว ว่าไงจะบอกว่า
จ๋า
เขาเป่า
มันก็กวนตีนกูงี้เลยครับ ฮัลโหล my friend อุ้ย นี่เลย เอาหินนี่เลย
ตัวนี้มันอะไรวะ
ถ้า
เชี่ย
มันกระตุกหรือว่าแหลกอะไรนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็เพิ่งใช้โปรแกรมนี้เป็นครั้งแรกก็ ถามพี่ๆเยอะว่าโปรแกรมอะไรอัดดี ผมก็อันนี้ละฮะ ผมชอบSCR Pro
พี่ฮับโปรแกรมในแอดดีอะ
พี่ฮะ คุณผมได้ขนแกะกันนะ คุณได้ยังขนแกะ
บอกครับผมตัดไม้อยู่
อ๋อ คุณตัดไม้ไปเลยถ้างั้นนะ ผมหาหินไป ใช้ก่อน อย่างน้อยก็18ก็มันใช่ไหมวะ3 3 3 3บวก9ได้เท่าไหร่12อ๋อ ต้องขั้นต่ำก็12ก้อน เอ้ย คุณฟอร์ดมันค่ำแล้วหรือเปล่าเนี่ย ผมมองอะไรไม่เห็นเลย คุณฟอร์ดฮะ กลับบ้านฮะ
คุณเรียกมันว่าบ้านเหรอครับ
คุณ ผมเจอถ่าน โอ้โชคดีมาก คืนแรกเจอถ่าน แล้วก็มีก้อนเดียวด้วย ร้องไห้แป๊บ อย่างน้อยแล้วก็มีถ่านแล้วครับ ถ่านนี้ก็ โคนะครับ โคก็ได้ตามธรรมชาติ ส่วน charcoal นั้นต้อง วิธีที่2ฮะ charcoal ก็ต้องเผา ไม้เป็นไม้ท่อนนะฮะ ถึงจะได้มันมา ส่วนมากก็ไม่ได้ใช้ charcoal หรอกฮะ ส่วนมากใช้ coal เพราะว่า coal หา ตามธรรมชาติก็มีมากมาย คุณผมครับ อันนี้นะเตาเผา ครับทอดด้วยเพื่อเป็นแสงสว่างให้ชีวิต คุณโอ้โหดูเกาะเราฟุ้งฟิ้งมาก
มาแล้ว
คุณฮะ คุณอ๋อผมมีขนแกะอยู่อันนึงอะ แต่ว่ามันขาดไปอีกอันนึงอะคุณทำไงดี ถ้าเราเกิดในน้ำเลยนะ เราโอ้ยเราอย่าตายนะ โอ้โหเพียบเลย คุณฮะ มีขนแกะ2อัน เอาไปคุณ เดี๋ยวผมเอาหินเก็บไว้ในนี้นะ ว่าผมต้องอย่าใช้เยอะล่ะ ผมต้องทำที่ขุดหิน คุณฆ่าวัวมาเหรอ
อ๋อใช่
อุ้ยคุณโอ้โหสเกล2ตัวเลย เดี๋ยวผมสร้างบ้านให้นะ ว่าเราต้องใช้ในการเอาชีวิตรอด เอาคุณเอาไม้ไป คุณจะสร้างบ้านเหรอครับ
เปล่าครับคุณอยากทำก็ทำสิครับในกล่องครับ
คุณทำอะไรเนี่ย
กล้วยทำละมึงทำเลย
ทำเอาโอ้โหกระต๊อบกระต๊อบ เดี๋ยวผมทำเองถ้างั้นคุณก็ คุ้มกันผมละกัน ผมเป็นคนดังนะคุณ เอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกอะไรวะ เฮ้ยวางผิดชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
ไปครับ
ครับ
มึงรีบทำเลยครับ
เดี๋ยวค่อย <laughs> คุณดูนะ 3 คูณ 3อุ้ยคุณนี่โอ้โทษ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  คุณฮะ อยากบอกว่าบ้านหลังแค่นี้อุ้ยไม่พออีก
ครับใหม่เลยครับ
ไม่ ไม้อะพอ แต่ว่าหมายถึงขนาดบ้านอะไม่พอ เหมือนกับไปสั่งอะไรเลย ลูกชิ้น พ่อค้าเอาของไม่ไหม้นะ ได้มาปุ๊บเกียมเลย
บอยมาแล้วบอย
อุ้ยอุ้ยไหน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  อุ้ยชิบหายแล้วฟอด คุณ
ขึ้นมาสิ
อยู่ใส มึงไปนู่นสูงกว่ากูอีกกู คุณ เราอัดคลิปครั้งแรกคุณ เราต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีแมงมุมไปหาคุณแล้วคุณโอ้ย
ไปสิมาทำไม
คุณตีมันคุณตีมันเร็วๆ
ไปสิ
โอ้ skeleton ก็ยิงคุณ
กูมาแล้ว
คุณ ไปแล้วผมไปด้วยสิ
บอย
คุณ
เร็ว
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้มันลุมสองตัวเลยเฮ้ย
เดี๋ยวผมตีสเกลให้
ตายหาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมตีสเกลให้ ตีสเกลใจเย็นสิสเกล โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตายหาตายหาจ้าจ้าจ้าโอ้ยพี่ใจเย็นพี่ โอ้โหเหลือ4ดวงครึ่ง คุณโคตรประหยัดไม้เลยจริงๆ ดูคุณทำ คุณจะขึ้นไปตัดยังไงเนี่ย
มันก็ไม่ยากนะครับ
จ้าเอ จ้าเอ เดี๋ยวโจโจมึงจะยิงแม่นอะไรนักหนาวเฉียวหน้าเลย
จูด
คุณฟันโอ้โหคุณเก่งมากน้องเขียวอยู่ต่อหน้าคุณอ่ะคุณจะทำไง เดี๋ยวผมตัดไม้ตรงนี้ทิ้งไว้กันนะเพราะว่า เปลืองโคตรเปลืองทรัพยากรเลย แค่นี้เล่นใน
เลือดกูยังไม่เต็มเลย
normal นะฮะก็ ไม่ hard หรอกเพราะว่า ไม่เก่งเรื่องการเอาชีวิตรอดสักเท่าไหร่ เฮ้ยคุณ นี่ก็เนาะ มึงนี่ก็เนาะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหย
เต็มที่
อุ้ยอุ้ยเป็นรูตกใจบักเมื่อกี้บักคุณฟอร์ดเห็นชื่อผมไหมฮะ
เห็นครับ กูกำลังไปหา
นี่แหละครับมีรูแรกย่อมมีรูต่อไป รูต่อไปเป็นเรื่องปกติสำหรับรูแรกมาก อะไรแบบ
จะยิงกูนะกูจะไปบ้าน
คุณฟอร์ดฮะช่วยกันอุดรูเลยครับเพื่อเราตกเราจะได้ขึ้นได้
ดอกแรก ดอกสอง
ทำไมมันแหลกๆอ่ะคุณรู้ไหมเนี่ย
อุ้ยมีทางเข้าด้วย
โอ้ยขึ้นไม่ได้
มาทำไมไม่น้ำวะ
ก็อุดสิครับผมก็ยังอุดเลยเนี่ย คุณคะ ผมเหลือ4 ดวงครึ่งฮะคุณช่วยคุ้มกันผมหน่อยของคุณอยู่กับผมหมดเลยนะเนี่ย โอ้ยนั่นไงปิวเลย <laughs> คุณฟอร์ดฮะช่วยผมด้วยผมเหลือ3 ดวง
นี่ก็มีทางเดียวแล้วแหละ
นี่แหละนี่แหละ
รถกูมึงเจอกูแท้
ก็สร้างบ้านกันต่อนะฮะให้คุณฟอร์ดไปบู๊ ไปไฟกับมันคนเดียวพอเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้าน
อย่ายิงกูสิ
<laughs> จะตายแล้วมั้งคุณอะ คุณผมบอกตรงเลยนะ ทำเพื่ออะไรไม้แท่นเนี่ยเดี๋ยวผมตัดลงให้แล้วกัน
กลับมาสิ แม่งไง
คุณผมเหลือ3 หัวใจเหลือ2 หัวใจครึ่งส่วนหิวก็เหลืออันครึ่งอะ ทำไง
แล้วแต่ครับ กูยังคิดไม่ออกเลยกูจะเอาชีวิตรอดยังไงกูไม่ยิงไกลยังวะ
แล้วก็
โอ้โหเย็ดแค่
มันอยู่ในน้ำหรือเปล่าถ้าอยู่ในน้ำคุณไม่สามารถสู้มันได้นะ
เย็ดเย็ด
มันเกรียนมันเทพเกรียนเลยแหละ
ตายตายตาย
เอาตายเยอะเหรอ คุณดูผมดิผมไม่เห็นตายเลย
มึงเนาะมึงทำอะไรมึงทำมันกูทำอะไร
ผมสร้างบ้านโอ้โห
บอยไปหามึงสอง
ให้มันมาเลยขอยิงแม่นๆแล้วกันนะ
พี่ดิไปหามึงฮะ นี่ก็ดี
ใจเย็นสิพี่ผมแคสอยู่
แม่งเอ้ย
นี่แหละสิปัญหานะแคสเกม1บ้านพายุ
บอยครับ
ฟูฟูฟู
บอยครับ
จ๋า
มึงช่วยกูทีครับไปไม่ถึงบ้านเลยเนี่ย
ก็รัดมาสิคุณ ผมไปไม่ได้มันเหลือแค่2เหลือหัวใจครึ่ง
โอ้ยโอ้
ถ้าผมไปอย่างน้อยผมก็ไม่มีชีวิตรอดกลับมาแหละ
ยแม่ง ระบบน้ำตูดบอกจริงบอกก่อนเลย เฝ้าเฮ็ดเฝ้าเฮ็ดเฝ้าเฮ็ด
คุณฮะขยายบ้านแป๊บฮะผมก็ชิวๆเลยคุณเอาขวานไปสู้กับมันผมมีดาบอยู่ เอาดาบไหมคุณ
ผีทิพย์อยู่ไหนวะ
อยู่หลังเกลอ่ะ
โอ้โหกลัวอยู่
คุณฟอร์ด มันอยู่หลังคุณนะคุณก็ตีสิ
โอ้ย นั่นไงบอสจัดการเลยมึง
ผิดผมตีเองผมตีเองผมตีเองโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นพวก ไม่มีเนื้อนงเนื้อเน่าให้เขาเลยเหรอตัวเอง เมียงเอ้ย
ตัวแรกย่อมจะไม่มีอะไรให้เราอยู่แล้ว
เหลือสองหัวใจครึ่งโอจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย จึกเขาให้ ก็เจาะทำหน้าต่างไว้ก่อนหน้าต่างเขาโคตรโคตรจะอุ้ยอุ้ยคุณอุ้ยยิงกันเองฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดมวยยกแรกฟอร์ดมวยยกอุ้ยตายห่าเลย เอาคุณผมเกิดไหนเนี่ยเอาผมเกิดในน้ำนี่หว่า คุณห้าขอไอ้ไม้ผมหล่นไปในน้ำอ่ะ
มึงยังไม่ตายมึงยังไม่ตายอีกเลยยังไม่ตายอีกเลย ตายเลยไอ้สัตว์ ฮะ
เดี๋ยว เอ้ยฟอดแมงมุมไล่ตูดแมงมุมไล่ตูดได้ยินเสียงได้ยินเสียงโอ้ย หนีแป๊บหนีแป๊บโอ้โหกูนี่สตันเลย วิ่งสิครับวิ่งสิ วิ่งตัวไหนวะโอ้ยอย่าติดสิลูก โทรศัพท์มึงอย่าหลอนนะอย่าหลอนนะ คุณฮะช่วยทำอะไรนะฮะ โอ้โหมืดตึ๊บเลย เอ้ยไม่เอาไม่ได้ไม่ได้จึ๊กลอยลอยลอย
มึงเข้ามาดูเราทำในบ้านสิครับแล้วมึงจะรู้สิ่งเลย
กดบอ
ครับ
เมื่อคืนได้ยินเสียงกูไอนะ ได้ยินป่ะบอ
อย่าถามมันเถอะ มันจากมันนอนหรือว่ามันตาย
เมื่อคืนละเมอ เช้าแล้ว eat breakfast กินอาหารเช้าไม่มีจะกินเลยเนี่ย
ตาย เย้เช่
จนจะตายกันหมดแล้ว คุณฟอร์ดฮะมีอะไรให้ผมกินไหมเนี่ย
ทำบ้านสิ กูมีแค่ดาบกินไหมล่ะ
เอาแล้วดาบผมอะดาบหินน่ะ
อย่างนี้เลย
ดาบหินน่ะ
ทำไมด
คุณทำเป็นอนุสาวรีย์ยังไงเนี่ยท่อนไม้เนี่ย
ี
คุณคิดว่าบ้านคุณรวยเหรอ
นี่แม่งแหลกว่ะ
เดี๋ยวก็บึ้มเลยนะเนี่ยเดี๋ยวก็บึ้มเลย ตัดไม้กันสักครู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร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 คุณฟอร์ดคุณอีกแล้วนะ
เฮ้ยพี่ดิบมา เ
เดี๋ยว
โอ้ยมันเบียดอุ้ย โอเคไม่อะไร
เช้าอยู่ เดี๋ยวตอนเที่ยงเดี๋ยวประมาณ พระอาทิตย์ตรงหัวนี่ก็จะจบคลิปแล้วนะฮะ จะได้อัพลงเพราะว่าอัพลงนาน เดี๋ยวไม่ได้ดูกันอีก
กูว่าโดนว่ะอันนี้มัน2 ทุ่ม 3 ทุ่ม กูว่าที่
ใจเย็นพี่ใจเย็นผมยังโอ้โหพูดคำนี้นี่ผมยืนขึ้นเลยนะเนี่ย คุณฟอร์ด แล้วเนื้อหมูในรังอะ
นะครับผีกันเลย
ที่ห้องบูติ
นี่ของน้ำเลย
อืม
แมวก็มีตัวละ
นี่ดู
อันโน
นี่หมูหัว นี่หัว
ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรโอ้ยขับเบาๆดิเฮ้ยมึงเนี่ย
ฮะ
นี่มึงสร้างขึ้น
ไปถึงแล้ว
ผู้ใดอะ
ไว้
<laughs> เฮ้ยใจเย็นอย่าตีสิคุณเดี๋ยวผมตายห่าพอดี คุณฮะทำไมบ้านมันเป็นสภาพอย่างเงี้ย มีบ้านนั้นแต่ไม่มีหลังคา
ปอดเดี๋ยวนี้หมู่กูมันพากันเล่นเกมอิหยังบ่รู้ที่ว่ามัน
มีแต่หลังคาฮะ ก็
แต่บ่แม่นบ้านแบบนี้เดะ
เดี๋ยวสร้างบ้านให้เสร็จกันก็จะจบคลิปเลยนะฮะก็
นั่นเหรอ
คุณฟอร์ดฮะคุณช่วยหาซ้ายผมหน่อยสิครับ
ระวังครับระวัง
อ๋อไม่ว่างเหรอ
อุ้ยเหี้ยใส่ผิด
อย่าบอกนะคุณมีชุดเกราะ อย่าพึ่งนะคุณยังไงคุณก็ตายกันอยู่ดี มีรูแรกย่อมมีรูสุดท้าย
ข้ามอะไรเนี่ย
มงกุฎ มงกุฎบังอะคุณ คุณฮะ ตรงนี้นี่เหมือนกับประตูบานใหญ่
นี่ท่านของแรกอยู่ในนี้
เดี๋ยวผม
ในเตาแล้วกัน
คุณทำไมผมเปิดกล่องไม่ได้อะ อ๋อเปิดได้แล้ว3 อันพอคุณถอยหลังไว้หน่อยฮะ
ไม่วางครับ
ผมวางไม่ได้ จึ๊กเข้าให้ จึ๊กเข้าให้เดี๋ยวจบคลิปเลยนะครับคุณฟอร์ดฮะ
รีบไปไหนเนี่ยกูยังเผาเนื้อไม่เสร็จเลย
จบคลิปฮะจบคลิป เดี๋ยวก็จะอาจจะเล่นหลังไมค์สักเพิ่มอีกสักนิดนึงฮะ นะฮะก็ ถ้าโกงถ้าถามว่าโกงไหมไม่มีโกงฮะแบบ ชอบไม่โกงมากกว่าถ้าแบบโกงมันแบบกากเกินไปอะไรประมาณนั้น จริงๆ คุณทำอะไรกินเนี่ยให้ผมกินบ้างสิอร่อยเลย
เอาไปกันยังไงในเตาน่ะ
คุณไปจบคลิป ขอจบเพียงแค่นี้นะฮะ สวัสดีครับ
นี่โยโหได้กู